สวัสดีครับ Sport Club สำหรับคนรักกีฬากลับมาพบทุกคนกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มีประเด็นมาพูดคุยกันเยอะแยะเลยทีเดียว เรื่องแรกที่จะพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของนักเตะทีมชาติไทยที่กำลังเก็บตัวฝึกซ้อมกันเป็นวันที่2นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีข่าวของ บีจี ปทุมครับที่ล่าสุดก็คว้าตัวเอเนสโตแบ็กซ้ายทีมชาติไทยมาร่วมทีมครับรวมไปถึงข่าวคราวของธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลครับที่วันนี้ก็มีการเปิดตัวคุมทัพหนองบัวพิชญเป็นไปตามคาดนะครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้จะเป็นยังไงก็ติดตามได้ในคลิปนี้ครับ มาเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของนักเตะทีมชาติไทยที่กำลังเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่วินมิลฟุตบอลคลับ เพื่อเตรียมความพร้อมลุยศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 ของกลุ่ม G ครับ วันนี้เป็นการฝึกซ้อมวันที่ 2 แล้วนะครับ ผมจะเล่าแบบนี้ดีกว่าครับ อากิระ นิชิโนะเนี่ยกุนซือทีมชาติไทย ตอนนี้เน้นซ้อมเข้มเป็นพิเศษครับตามสไตล์ของญี่ปุ่นครับ เน้นให้นักเตะซ้อมทั้งเช้าและเย็น โดยในช่วงเช้าซ้อมกันตั้งแต่ 9 โมงเช้า นิชิโนะก็เน้นไปที่การฟื้นฟูสภาพร่างกาย เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ปิดฤดูกาล นักเตะบางคนเนี่ยก็ไม่ได้ซ้อมกับทีมเลยทำให้อาจจะมีสภาพร่างกายที่ไม่ฟิตนะครับก็จัดหนักกันหน่อย แต่เท่าที่ดูๆแล้วนักเตะทุกคนก็ยังโอเคกับการฝึกซ้อมในช่วงแรกนะครับไม่มีใครออกอาการให้เห็นนะฮะ ใช้เวลาฝึกซ้อมวันนี้ก็ชั่วโมงครึ่ง ก่อนที่จะมีการฝึกซ้อมในช่วงเย็นนี้อีกนะครับ เจริญศักดิ์วงกรหรือว่าเจ้าเท่เนี่ยฮะปีกขวาจากสมุทรปราการซิตี้นักเตะที่ตอนนี้กำลังฮอตเหลือเกินนะครับ มีทีมจากญี่ปุ่นให้ความสนใจอยากได้ไปร่วมทีมครับ บอกว่า ตอนนี้อากิระ นิชิโนะเนี่ยก็เน้นฟื้นฟูสภาพร่างกาย เน้นไปที่พละกำลังครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนักเตะหลายๆคนไม่ได้ซ้อมกับสโมสร ก็กังวลว่าถ้าเกิดไม่ฟื้นฟูสภาพร่างกายเนี่ยก็จะทำให้มีอาการบาดเจ็บง่าย แต่หลังจากนี้ก็คิดว่านักเตะทุกคนก็น่าจะปรับตัวกับการฝึกซ้อมได้มากขึ้น
ครับก็ดีใจและเป็นเกียรติทุกครั้งนะครับที่มีชื่อติดทีมชาติก็พยายามจะ เรียนรู้จากพี่ๆให้มากที่สุดแล้วก็พยายามโชว์ผลงานให้ดีเพื่อจะได้ไปต่อที่ UAE แล้วก็เพื่อจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดครับผมก็ บรรยากาศก็เป็นกันเองครับก็ทุกๆคนก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วทั้งในสโมสรที่เราเคยเจอแล้วก็ทีมชาติที่เราเคยเก็บตัวกันบ่อยครั้งก็ทำให้เราไม่ต้องปรับตัวอะไรมากก็อยู่อย่างมีความสุขแล้วก็เป็นกันเองในทีมชาติไทยครับผมครับก็น่าจะเน้นเรื่องแรงแล้วก็เรื่องกำลังก็จะค่อยๆปรับจากหนัก ค่อยๆขึ้นไปอะไรเงี้ยเพราะว่านักเตะหลายคนก็ไม่ได้ซ้อมมากับสโมสรเลยก็ค่อยๆพยายามให้นักเตะมีอาการบาดเจ็บหรือว่ามีอาการล้ากันไปก็ค่อยๆจาก เบากลายเป็นหนักอะไรเงี้ยค่อยพยายามจูนไปครับผมครับก็พยายามต้องทำงานหนักกว่าเดิมครับก็เราก็รู้ดีแล้วใครๆก็อยากเล่นทีมชาติอะไรเงี้ยเราก็ต้องพยายามพัฒนาตัวเองหรือว่าตามรุ่นพี่ทันอะไรที่เราเรียนรู้ได้เราก็เรียนรู้อะไรที่โค้ชแนะนำเราก็พยายามทำตามเพื่อเราจะได้พัฒนาตัวเองต่อไปครับผมครับก็ด้วยสไตล์ที่อิชิที่ผมเคยอยู่กับนิชิโนะก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากเราก็อาจจะปรับตัวไม่ยากเท่าไหร่แล้วก็พยายามเรียนรู้ อันไหนที่เราควรที่จะต้องปรับปรุงจากนี้เนอะเราก็ขอคำแนะนำของเขามาแล้วก็ ส่วนมากเราก็จะเน้นเป็นหลักก่อนก็คือเน้นเป็นทีมก่อนแล้วก็ผลงานส่วนตัวก็ค่อยว่าทีหลังเลยก็ทำทีเพื่อทีมชาติไทยของเราก่อนครับผม
จากนั้นครับในช่วงเย็นนิชิโนะก็นำลูกทีมลงฝึกซ้อมอีกครั้งครับ เน้นไปที่พละกำลังอย่างที่บอกครับเชื่อว่าช่วงนี้คงจะต้องเน้นเป็นพิเศษครับเพราะว่าเหลือเวลาอีกไม่กี่วันครับโปรแกรมซ้อมก็น่าจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับในช่วงเย็นเนี่ยมิกกี้ปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์จาก BG ปทุมก็มาให้ความเห็นถึงการฝึกซ้อมว่าตอนนี้อยู่ในช่วงการเรียกความฟิตนักเตะทุกคนก็ปรับตัวได้ดีครับทั้งคนใหม่และคนเก่าทำให้การแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงในทีมสูงเหมือนเดิมครับ
ก็โอเคครับ ก็สนุกดีครับก็ตอนนี้ ก็เป็นช่วงเรียกสภาพของทุกคนอะไรครับ ก็ตอนนี้โอเคครับ ดีขึ้นทุกคนร่างกายดีขึ้นครับ เรื่องการปรับตัวคง ต้องศึกษาไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าก็อย่างที่เห็นกันก็คือเพิ่งเข้ามาแคมป์กันด้วย ว่าทุกคนก็ต้องใช้เวลากันอีกสักระยะหนึ่งครับ ก็ทำให้ดีที่สุดครับ ผมรู้สึกว่า เราไม่ได้คาดหวังอะไร มากมาย ขอแค่ทำเต็มที่ แล้วก็ สุดท้ายแล้วผมว่า โค้ชทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนเขาก็เป็นคนเลือกว่าใครที่พร้อมที่สุดที่จะไป UAE ครับ ก็แน่นอนครับก็มั่นใจครับ มั่นใจว่า จะเล่นให้แบบว่าดีที่สุดเท่าที่ ตัวเองจะทำได้ครับ ก็ฝากแฟนบอลชาวไทยทุกคนนะครับ ก็ติดตามพวกเรา คอยให้กำลังใจพวกเราทุกๆคนนะครับ ที่จะไป UAE นะครับ ก็ขอให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจพวกเราผ่านเข้ารอบไปให้ได้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับนักเตะที่เก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นนักเตะที่ไม่ได้เล่นในรอบรองชนะเลิศของฟุตบอล FA ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเตะที่มาจาก ทีม BG ปทุม การท่าเรือ เมืองทองทำให้ต้องเรียกความฟิตกันหน่อยครับส่วนนักเตะ จากเชียงรายบุรีรัมย์ชลบุรีและแบงคอกที่เล่นในนัดในรอบรองแล้วก็นัดชิงของ FA ครับเนี่ยจะตามมาสมทบในวันที่ 10 พฤษภาคม ส่วนนักเตะจากต่างประเทศก็ต้องดูกำหนดการอีกทีนะครับว่าจะเดินทางมาร่วมทีมกันเมื่อไหร่ สำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยที่จะเตรียมสู้ศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 ที่จะแข่งขันกันระหว่างวันที่ 3-15 มิถุนายนนี้ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า UAE เนี่ย หลังจากนี้ก็จะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องอีก 2 นัดครับโดยจะพบกับทีมชาติโอมานในวันที่ 25 พฤษภาคม และก็พบกับทีมชาติทาจิกิสถานในวันที่ 29 พฤษภาคม โดยนักเตะจะเดินทางออกจากประเทศไทยในวันที่ 21 พฤษภาคมครับหลังจากนั้นก็จะเดินทางไป UAE เพื่อลงทำการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ สำหรับโปรแกรมทั้ง 3 นัดของทีมชาติไทยก็เป็นโปรแกรมสำคัญครับจะเตะกันวันที่ 3 มิถุนายนพบกับอินโดนีเซียวันที่ 7 มิถุนาพบกับ UAE แล้วก็วันที่ 15 มิถุนายนก็พบกับมาเลเซียทั้งหมดเตะเวลา 5:45 บ้านเราครับแน่นอนครับว่าการถ่ายทอดสดเชื่อเหลือเกินว่า ก็จะเป็นไทยรัฐทีวีอย่างที่เคยบอกในหลายๆคลิปนะครับว่าไทยรัฐทีวีเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เดิมตอนนี้ก็น่าจะกำลังเคลียร์โปรแกรมการถ่ายทอดสดเชื่อว่าอีกไม่นานก็น่าจะมีการแถลงข่าวให้ทราบกันครับ จบจากเรื่องทีมชาติไทยก็มาดูความพร้อมของ BG ปทุมกันบ้างครับตอนนี้เร่งเสริมทีมเพื่อเตรียมทีมลงแข่งขันฟุตบอล เอเอฟซี แชมเปียนส์ลีกกันครับ ล่าสุดได้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวเอเนสโตภูผาแบ็กซ้ายลูกครึ่งดีกรีทีมชาติไทยที่เก็บตัวอยู่ในแคมป์ทีมชาติไทยเนี่ยครับจากสมุทรปราการซิตี้มาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเหลือเพียงเปิดตัวอย่างเป็นทางการเท่านั้นครับ ก่อนหน้านี้เอเนสโตก็มีข่าวกับ BG มาเรื่อยๆครับกระทั่งเจ้าตัวเนี่ยก็ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับต้นสังกัดและสุดท้ายก็ย้ายมาร่วมทีม BG นะครับ สำหรับผลงานของเอเนสโตฤดูกาลที่ผ่านมาก็ถือว่าดีเลยทีเดียว ในลีกลงเล่นไปครบทุกเกมครับและทำไป5แอสซิสต์พาสมุทรปราการซิตี้จบอันดับ 6 ของตารางครับ มาปิดท้ายกันที่เรื่องราวของหนองบัวพิชญ FC ครับน้องใหม่ไทยลีกที่เพิ่งแยกทางกับน้าช่วยสมชายช่วยบุญชุมและมีข่าวลือว่าโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลจะมาคุมทีมแทนครับ ล่าสุดครับวันนี้เพจอย่างเป็นทางการของสโมสรก็ได้ออกข่าวว่าธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลจะมาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่ครับส่วนเรื่องรายละเอียดสัญญาค่าจ้างก็ไม่มีการเปิดเผยครับก็เป็นเรื่องปกติครับเรื่องแบบนี้ไม่มีออกมาเป็นข่าวอยู่แล้วแต่เท่าที่ผมทราบนะครับเบื้องต้นสัญญาของโค้ชวังกับหนองบัวเนี่ยก็จะมีกันอยู่ที่1ปีสำหรับการมาร่วมงานของโค้ชวังกับหนองบัวเนี่ยผมได้ยินว่าหนึ่งในทีมงานของหนองบัวเคยร่วมงานกับโค้ชวังมาตั้งแต่ สมัยคุมทีมพัทยายูไนเต็ดครับเมื่อก่อนนี้ และก็รู้มือกันดีครับทำงานร่วมกันได้เข้าขา พอมีจังหวะที่หนองบัวจะเปลี่ยนโค้ชก็เลยเสนอชื่อของโค้ชวังให้ผู้ใหญ่ได้ตัดสินใจแล้วก็ดึงมาร่วมทีมฮะก็ถือว่าเป็นการจบเรื่องราวของโค้ชวังสักทีครับเพราะว่าตั้งแต่แยกทางจาก PT ประจวบเนี่ยโค้ชวังก็เป็นข่าวกับหลายๆทีมทีมโน้นทีทีมนี้ทีก่อนที่จะมาลงเอยกับหนองบัวพิชญครับ และนี่ก็เป็นข่าวสารวงการฟุตบอลไทยที่ผมนำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ